นะฮะ
ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่
นี่ FC ครับ
ยินดีนะคะ ยินดีเข้ามา
ตอนนี้กำลังขึ้นแนวเลยนะเหลือแค่
รับชมช่องดีเดย์ Channel นะคะ วันนี้นะคะ
จุดปลูกนะครับ
มาดูดีเดย์นะคะดีเดย์ปลูกต้น
เหลือแค่จุดปลูก
ไทรเกาหลีนะคะ
ขาตั้งเข้าตรงนี้
ตัวน้อยเราเนาะนะคะ หนู มาพี่
มันถูกหรือมันเดือด นะ
พ
ประมาณนี้นะ
ื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ มุมนี้
หามุมอยู่นะฮะ
นะคะ นี่นะคะ กำลังใจนะคะ
รอดูผลงานนะครับ
ค่ะนะคะ
รอดูผลงานจะสวย
สวยค่ะเพราะอย่างน้อยถ้าปลูกตรงนี้มันกันตะลิง
เป็นการขอบตลิ่งพังด้วยเนาะ
กัน ตะฟังเจือน
ก็ได้ความสวยงามด้วยนะครับ
<laughs>
สวัสดีจ้าอู้เลิศเลิศ
โอ้ยเลยสวัสดีคนสวยนะคะว้าวว้าวว้าว
สวัสดีครับผม เอ้าตัวนี้ตัวที่สองเหรอ
ไม่ใช่ตัวนั้นเนี่ย
มี3ตัว
อ๋อวันนั้นไม่ใช่ตัวนี้
มีสามตัว
เอามาหมดทุกตัว
เอามาไว้นี่เวลากลับก็ไม่ต้องกลับ <laughs> ฝากพี่นัทเลี้ยงนะคะเนาะนะคะคนละคนสวยนะคะ
นี่นะครับบรรยากาศในการพัฒนาพื้นที่นะครับ
ชอบชุดจังเลยนะคะเนาะ
ของ
ชอบชุดสีขาวนะคะ
บ้านเพชรนะครับ
เดี๋ยวพ่อมาลูกอยู่กับแม่นี่แหละไม่ต้องไป ตั้มบอกให้ไปนะคะเนาะ FC นะคะ
รอดูผลงานนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะในการปลูกต้นไม้
ค่ะ
แค่นี้ก็สวยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับเคซี่เนาะนะคะแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะแม่
อันนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้ชื่อพับเพอร์ครับพับเพอร์
พับเพอร์
สวัสดีครับ
น้องมุกตานะคะทำเหมือนถือกล้องเห็นไหมคะ FC นะคะ <laughs> ถ่ายคุณพ่อนะ
แทน อ๋ออาหารเรียบร้อย
<laughs> ถ่าย
ครับ
<laughs> นั่นนะ
สตรอเบอรี่เลยนะครับ
ยูทูบเบอร์น้อยนะคะ นะคะ
วางเลิศ
นะขอบคุณทุกท่านค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราก็
สวัสดีทั้ง 511ท่านนะครับ
ใช่ค่ะ พี่บุภาค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ก็จะ
แอดนิพนธ์สวัสดีครับแอดอมรปานนะครับ
กันตะฟังเจือนนะคะ ภาษาอีสานทางอื่นกันตะฟังเจือนนะคะเนาะนะคะยึดตะฝั่งนะคะเพราะตรงนี้มันเป็นคลองนะคะ
คุณไข่หวานสดใสมาคุณอลิสาคุณแอดนิพนธ์นะครับ คุณสิริ
คลองห้วยนะคะ ตรงนี้
รัตน์ด้านคุณแนนนะครับ
จ้ากดให้แล้วจ้าจากคุณ FFA นะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
ใจมาคุณนัชชาชาแนลนะครับสวัสดีค่ะ ทุกคนนะครับภาพไม่ชัดนะเหรอ สงสัยเห็นอดิศรน่าจะอ่อนนะแอดนิพนธ์สวัสดีครับ
นะคะ พี่จาพี่ทามดีจ้านะคะจากพี่บุภานะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเอฟมินนะคะทุกท่านนะคะสำหรับที่นอนห้องนี้นะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ที่น่ารักนะคะ
คนบอกว่าสวัสดีครับ
นะคะ ก็นะคะวันนี้
คุณแนวนะครับคุณ
การถ่ายลงอดิศรด้วย
สำหรับกำลังใจ
แนวท่านแอดสอนแม่
นะคะ
ไปแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะพี่บุภาเป็นคลองนะ
ไปไปไป
แล้วนะครับ
เป็นคลองตะเกาไม่ว่าพี่เพชร
รักสวัสดียามบ่าย
เป็นคลองเป็นห่วยตะเกาเป็นปะ
ครับ
ลำห้วยนะคะ แต่เก่าแต่ก่อนนะคะ FC นะคะเนาะนะคะ ถ้ายาม
แสงสายนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ
น้ำมาเนาะมันก็สิไหลนะคะปล่อยเอาเบื้องแล้วนะคะแต่ช่วงนี้คงจะเป็นหน้าแล้งค่ะต่อไปนี้ก็เป็นหน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้งคงไม่มีน้ำนะคะ
ความใหญ่
ระวังนะคะ คนน้อย <laughs> แจ๋ว คิดได้จังไหนพี่บุภาเอาแล้วจิว่าก็เอาอีกแล้วนะลอยกระทงตรงนี้เลยเลยว่าสั้นนะคะ
มาก
อแอลครับ
นี่เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนนะครับ ทำกับข้าวก็ทำเองนะ
อแอลเขามากอันนั้นนะมากกันเข้าดาวอะค่ะ
ล้างก็ล้างเอง
บ้านพี่เพชรพี่นัทนะเหมาะสำหรับเขาดาวนะคะ FC ดูนะคะบรรยากาศนะคะ
นักเลงพอ นักเลงพอนะครับ เก็บทุกอย่างนะครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนะคะ บรรยากาศนะคะ
แม่นอยู่ที่
โดยเฉพาะตรงนี้นะคะเหมาะสำหรับเขาดาวนะ
ไปนี้มันก็หล่นหล่นดีดีครับ
นะคะ
คนที่ผ่านมานะหล่นมากเลยนะครับ
ลาปากมาแล้วค่ะ จะได้กินส้มตำจากคุณเคซี่ด้วยวันนี้นะคะ
ต้นไม้ก็มีครับ ก็ อยู่กับธรรมชาตินะครับ
แจ๋ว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 นะคะ
นา แต่ก่อนก็เป็นป่ารกๆนะครับ
นะคะ
พอมาอยู่
หินน้อยหินใหญ่เกิดโดยธรรมชาตินี่มันสุดยอดจริงๆนะคะ
เป็นเขานะครับเนาะ
FC เราไม่ต้องจัดเองนะคะ
สวยขึ้นนะครับสะอาดสะอาดสะอาดนะครับ
แหมพี่ผายังคิดเหมือนน้องแอลเลยใช่ไหมหน้าเขาดาวนะ <laughs> มันกรุบนะคะ
น้ำ น้ำ ครับ
ถ้าเขาดาวนะคะ คงจะสนุกน่าดูนะคะเนาะนะคะร้องดังๆก็ไม่ต้องกลัวใครรบกวนนะคะ เพราะมันอยู่ไกลบ้านนะคะและไกลหมู่บ้านนะคะตรงนี้นะคะต้องเพลงนะคะ
เขาไม่ได้สุก
<laughs> โอ๊ย ไม่ห้องทุกคนดีเด
มีอันนั้นด้วยแหละพวกทำพวกเครื่องดู
นางตากินถั่วกับแม่ไหม
กันสัตว์
แต่เราเดิน
เนี่ยน่ะ กินถั่วลุงเพชรนี่ลูกมา
สะอาดสะอ้านดีแล้ว พอเรามีหลอดไฟหรืออะไรเข้าไปแล้วก็
มีหนึ่งสองห้าต้นพี่นี่เพื่อน
ปลอดภัยเนาะ ดีกว่าเราเดินหาไม้
ห้าต้นเลยนะคะ FC นะคะสำหรับต้นไทรเกาหลีนะคะ
ก็นะครับประหยัดนะใช้ไทยก็
ก็ขยัน
ประหยัดนะครับ
ขยันไปอยู่ไหนก็
ขยันนะคะ ก็ขยันนะคะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความพยายาม
ความพยายาม
อยู่ที่นั่นนะคะ
อยู่ที่นั่น
<laughs> นะคะขอบคุณสถานที่นะคะสำหรับพี่เพชรนานาที่ให้น้องมาถ่ายทำวันนี้นะคะเนาะ
เป็นเศษใบไม้ครับสามารถนำไปทำปุ๋ยได้นะครับ
ก็มาให้ช่วยงานนะคะ
แล้วก็กองเอาใส่ต้นไม้ก็ได้นะครับ
แกะใช่ไหม
ถ้าพี่เคสปลูกต้นไม้ก็เอาไปทำปุ๋ยได้
ใช่
ก็เอาใส่ไปใส่ผสมดินไปเลยก็ได้
ขอบพระคุณค่ะนะคะแต่ก็มีก้อนหินก็สวยแล้วได้บรรยากาศใช่ค่ะพี่ภูผา
ก็ย่อยสลายได้
ก้อนหินนี่คือ เกิดขึ้นมาเองนะคะ
ตอนนี้เชฟเรามาแล้วนะครับเชฟ
นี่ค่ะ
มะละกอสุกแล้วเอามาแต่ละลูกนะ
โอ้ยมันก็
เกิดขึ้นมาเองนะคะแล้วก็
มันกินไม่ทันนะเนาะสองคนอยู่บ้านก็ต้องกินแค่นี้
มีเองแบบเป็นแบบว่าเรียงกันเองนะคะ
มันมีหลายลูกอยู่ที่
โดยที่ไม่ต้องจัดนะคะสำหรับก้อนหินนะคะโอ้ยนะคะ
ลองเลือกดูลูกสุกก็ได้เลือกแล้ว เหรอ
ปันโฮมสเตย์อแอลเราจะว่าเป็นโฮมสเตย์ได้แล้ว
มาเอง ครับรอบนี้
ถ้ามีอีกหลังหนึ่งเมนแล้วค่ะโฮมสเตย์นะคะเช่าได้รายเดือนรายวันนะคะ
ไอ้มะละกอสุกอดิศรอ่ะมันจะสุกพร้อมกันกับอดิศรครับ
<laughs> ค้างๆก็ได้นะคะ
กินไม่ทันครับผมอดิศรกับนุกกี้กินไม่ทันนะ
ขอบคุณค่ะนะคะสำหรับ FC ทุกท่านวันนี้นะคะ ก็นะคะ
ได้แบ่งปันนี่แหละครับ
ที่มาเป็นกำลังใจครอบครัวดีๆเนาะนะคะสำหรับ
คือเนี่ยถ้าไปเดินไปสวนนะไม่รู้ว่ามะละกอจะสุกคาต้น
583 ไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
ก็เลยต้องรีบเอาลงนะฮะ
เอามาหินก้อนใหญ่ๆไหม
เจตี้จะตามมะละกอนะฮะ ก็มันจะมี
มองมุมนี้ก็สวยนะคะ FC พอเราไปถ่ายอีกมุมนู้นนู้นก็สวยนะคะ
ประตู กำลังเติมนะฮะ
นะคะ สวยจริงๆค่ะนะเนาะนะคะ
อดิศรก็จะเก็บไว้นิดๆหน่อยๆพอเอาไว้กินนะครับ
มาทางไหนก็ไม่เบื่อนะคะสำหรับบ้านพี่เพชรพี่นัท บ้านหลังนี้นะคะ
จะชอบกินแบบเติมๆแบบที่ข้าง
ใช่ค่ะ
เหลืองนะครับ
อันแอลซิเบ้า
อันนี้ก็จะตำนะครับ
ว่าอันนี้มันภาษาอีสานตีนผู้
พอตวงขับรถมาไก่
โอ้ยขับรถมาไกล
มันเป็นตีนผู้
พอต
อัน อันตีนผู้แหละ <laughs> ตีนผู้นะคะ มันเลยมีหินนะหินพวกนี้ขึ้นมาเองนะคะ ไม่ได้ว่าจัดนะคะไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
ตักน้ำรวมครบครับ
ไม่ได้ยกมาตั้งนะคะ มีขึ้นมาเองนะคะ หลังจากที่เอาป่าไม้รกทึบออกนะคะ FC นะคะ
ใครอยากกินด้วยก็มานะคะ
FC ท่านไหนนะหิวส้มตำนะฮะอยากลวกอยากเจียว
มันก็เลยเป็นเหมือนโฮมสเตย์เลยค่ะแอลว่าถ้ามีอีกหลังหนึ่งใช่เลยนะคะ
เด้อนะครับ นะแอดนุกกี้บอกว่าอยู่บ้านอยากกินด้วยนะครับ
อ่ะนะคะลืมตากผ้าค่ะพี่ทาวมาซ่านะคะ
มา
มา
ขอบคุณค่ะนะคะ
แต่หน้าโมมาสิมือนี่
นั่งโบมามือนี้
เรามาดูดีเดย์ปลูกต้นไม้ต่อเนาะนะคะ
แพ้ แพ้ก็เลยบอกว่าหายใจบ่ค่อยทั่วท้องก็เลยพักอยู่บ้าน
คุณเพชรก็ทำความสะอาดบ้านชอบหินมากค่ะขอบคุณค่ะคุณข้าวฟ่างเนาะนะคะ
จังมา
มานะครับ
เอมินข้าวฟ่างนะคะ
เอามือเดี๋ยวก็หน้า
มาแล้วนะคะเอมินข้าวฟ่างถูกใจค่ะนะคะ
แล้วมื้ออื่นเดี๋ยวเอามาให้ใหม่เดี๋ยวไปเอาในสวนมาม่วงยิบไปเอาเม็ดมาใหม่นะจ๊ะ
<laughs> นะคะ
นี่นะครับบรรยากาศ
วันนี้ก็ขอขอบ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาให้กำลังใจครอบครัวดีๆนะคะ
เดี๋ยวเราก็ดูงานนะ
วันนี้นะคะ
งาน
นะคะ
ให้ช่างเขาทำงานต่อนะตัดภาพมาที่นายช่างนะ
ก็ ถ้ามาตอนเช้าเนาะเราหลังจากเราไปบ้านลุงนะคะ
มาเบิ่งช่าง
คงมาไม่ทันนะคะ มันจะสายค่ะมันร้อนเข้ามาเป็นรอบเย็นนะคะ คุณ ตั๊กหรือเปล่านะคะ คุณตั๊กบอกว่าน้องน่ารักจังช่วยคุณพ่อดีมาก <laughs> ใช่ค่ะนะคะตลอดทุกคลิปนะคะ น้อง ทุกงานค่ะนะคะ ช่วยหมดทุกงานนะคะ ช่วยอ่อนอัวเห็นไหม <laughs> ตกหวยซะเนาะนะคะ FC ง่ายอีกแล้วตกหวยตรงนี้นะคะ สวัสดีคุณJLP ค่ะนะคะ คุณสุภาวดีนะคะสติกเกอร์หัวใจพลังบวก3ดวงค่ะ แล้วก็คุณแสนการุณนะคะ หัวใจพลังบวกเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ฝากเพื่อนๆก็ได้มั้งบุปผานะคะรีบตักไปไหนนะคะ <laughs> นะคะนางติดพ่อมากใช่ค่ะนางติดพ่อมากๆค่ะน้องมุกตานะคะ นะคะ แม่ไปนี่ไม่เท่าไหร่นะคะพ่อถ้าพ่อไปนี่วุ่นวายเลยค่ะ FC นะคะ ขอบคุณคุณณัฐวรรณค่ะนะคะสติกเกอร์หัวใจพลังบวกนะคะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะคุณอำพรนะคะ
หลบให้พ่อขุดก่อน
ดีๆขยันดีจังสู้ๆนะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
พ่อขุดก่อน
หลบให้พ่อขุดก่อนลูกเดี๋ยวพ่อจะฝังคุณลูกก่อนที่จะฝังต้นไทรนะ <laughs> หยอกหยอก <laughs> นะคะ ระวังหมากจกประซ่านนะพี่ท่ามบอกนะคะใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ
หลบหอนจกก่อนเร็ว
ส่วนมากจะเป็นอ้วนๆมากกว่าช่วยนะคะ FC นะคะสวัสดีค่ะคุณซันนะคะ
เร็วหลบหอนจกก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะพี่ดีเดย์นะคะ คุณซันมาตอยนะคะเนาะนะคะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ นะคะ เรียบเนาะจะเสร็จค่ะพี่ทามเพราะว่าเหลือต้นสุดท้ายค่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้ามี6ต้นเนาะเหลือ2ต้นนะคะ น่าจะเสร็จนะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยน่าจะเสร็จค่ะเสร็จ แล้วก็เราจะได้ทำอย่างอื่นเนาะนะคะยังมีอย่างอื่นที่ต้องช่วยช่างดำด้วยนะคะ วันนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ